สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากลูกยางสีข้าว SPORTMAN ในนามของผู้บริหาร ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มั่นใจเลือกใช้ลูกยางสีข้าว SPORTMAN และสนับสนุนลูกยางสีข้าวไทยมาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยและภยันตรายทั้งปวง และสำลิดผลในสิ่งที่พึงปรารถนาโดยทั่วกันคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่นี้พวกเราขอให้ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
และพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไป
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ปี หกห้า นะครับ ขอให้ปีใหม่ปี หกห้า นี้พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปี หกห้า นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดทั้งปี สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ